โอเคจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้เรายังอยู่กันที่ Daylesford นะจ๊ะ วันนี้เพื่อนพิมพ์จะพามาเดินเล่นแถว Main Street ที่ Daylesford กันจ้า เริ่มต้นกันที่แรกเลยนะจ๊ะ Bookshop จ้า Bookshop อันนี้นะคะเป็นแนว antique ดูเก่าแก่ ดูน่าค้นหามากๆเลย เพื่อนพิมพ์กับจุ๊บจิ๊บก็เลยลองเดินเข้ามาดูกันจ้า หนังสือเยอะมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ร้านสไตล์แบบน่ารักเก่าแก่ดูแบบว่าเป็นเอกลักษณ์มากๆเลยจ้า หลังจากที่เราเดินเล่นใน bookshop เสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินออกมาถ่ายรูปเล่นด้านนอกค่ะ และเพื่อนพิมพ์จะพาเพื่อนๆมาจุดกิมมิคของ Daylesford เลยจ้า ก็คือบริเวณตรงวงเวียนกันเลย เป็นยังไงคะเพื่อนๆ บรรยากาศที่ Daylesford สวยไหมคะ หลังจากนั้นเราก็เดินมาเรื่อยๆจ้ะเพื่อนๆ เพื่อมาถ่ายรูปกับโรงแรม Daylesford นะคะ เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่เป็นกิมมิคที่ทุกคนจะต้องมาถ่ายรูปเลยจ้า หลังจากที่เราเดินเล่นกันสักพักหนึ่งแล้วนะคะ เราก็หิวหนักมากค่ะเพื่อนๆ เราก็เลยเดินมาตรงหัวมุมอีกฝั่งหนึ่งนะคะ มากินร้านอาหารอิตาเลียนจ้า เมนูที่เราสั่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นซีฟู้ดสปาเกตตี้ซอสแดง พิซซ่านะคะ hot chocolate แล้วก็เป็นกาแฟจ้า โอเค อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ระหว่างทางกลับบ้านนะคะ เราก็ได้แวะไปที่ Werribee Mansion Park ค่ะ แต่ว่ามันปิดแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราก็จะเดินเข้าไป เพื่อไปดูสวน ไปดูบรรยากาศภายนอกค่ะ เพราะว่าสวยงามมากๆจริงๆค่ะเพื่อนๆ และมากไปกว่านั้นนะคะ เราทั้งสองคนก็รู้สึกกระหายน้ำค่ะ ก็เลยคิดว่าจะไปนั่งหาอะไรดื่มกันจ้า อันนี้เป็นแมปนะคะ ภาพรวมองค์รวมของ Werribee Park Mansion จ้ะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลยอะอยากจะเข้าไปดูจริงๆ แต่ไม่เป็นไรจ้ะ คราวหน้าเราจะมากันใหม่นะจ๊ะโอเคจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนพิมพ์เอารูปมาฝากนะจ๊ะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆเลย แนะนำเลยนะว่าทุกคนจะต้องมา มันสวยมากจริงๆ หลังจากที่เราเดินถ่ายรูปเล่นนะคะ เราก็หาน้ำดื่มกันค่ะเพื่อนๆ โดยที่เข้าไปในโรงแรมของ Werribee Mansion Park นะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศภายนอกจ้า เราจะเดินเข้าไปข้างในพร้อมๆกันเลยนะจ๊ะ โอเค พอเข้าไปนะคะ จุดเริ่มต้นเลยเราจะเจอล็อบบี้ค่ะ ซึ่งมี reception อยู่ตรงล็อบบี้นี้ด้วยนะคะ ขวามือจะเป็นที่เล่นสนุกนะคะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆ ล็อบบี้กว้างใหญ่ไพศาลมาก โอเค อันนี้เป็นบาร์เครื่องดื่มและเป็นร้านอาหารนะคะ เราจะเข้าไปหาอะไรดื่มกันในนี้จ้ะเพื่อนๆ บาร์เครื่องดื่มและร้านอาหารของโรงแรมนะคะ จะอยู่ชั้นเดียวกับล็อบบี้เลยค่ะ ด้านหน้าจะเป็นบาร์เครื่องดื่มนะคะ และพอเดินเข้าไปเรื่อยๆก็จะเป็นโซนของร้านอาหารจ้ะ วันนี้เขาอนุญาตนะคะ ให้เราสองคนนั่งดื่มเครื่องดื่มตรงโซนร้านอาหารได้จ้า เนื่องจากโซนร้านอาหารนะคะ เป็นวิวที่สวยและดีที่สุดจ้า ต้องขอบคุณคุณวิกเตอร์นะคะ host ของร้านอาหารในโรงแรมนี้จ้า ที่ใจดีให้เรามานั่งถ่ายรูปเล่นตรงนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยจ้า โอเค หลังจากที่เราดื่มเครื่องดื่มกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็แวะมาดูโรงแรมเขาสักหน่อยจ้า ชั้นแรกก็จะเป็นล็อบบี้ค่ะ เป็นร้านอาหารแล้วก็บาร์เครื่องดื่ม ชั้น 2 และชั้น 3 จะเป็นห้องพักนะคะ ซึ่งวันนี้เราไม่ได้ขึ้นไปในส่วนของห้องพักนะคะ แต่ว่าเราจะพามาเดินดูค่ะ ด้านล่างกันเลยในส่วนของล็อบบี้นะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำจ้าเพื่อนๆ ห้องน้ำของโรงแรมนะคะ สะอาดมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆ เพื่อนพิมพ์ได้ใช้บริการมาแล้วจ้า
โอเคจ้ะเพื่อนๆ หลังจากที่เราไป Mineral Spa นะคะที่ Hepburn Spring มาแล้ว เราก็มาที่ Werribee Mansion Park ค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เข้าไปดูแบบว่า Mansion หรือว่ามันเป็น museum ในนั้นอะไรอะไรประมาณนี้ แต่คือมาแล้วมันปิดแล้ว เพราะว่า last แบบว่าขาย ticket แบบเขาจะปิด3:30ใช่ปะแต่ว่าเนื่องว่าแบบมันมี gate หลาย gate ในการเข้า Werribee Park อะเราก็ไปผิด gate เนื่องจากว่าเราไม่เคยมา <laughs> ซึ่ง <laughs> พอเรามาถึง Park 2 อะไรนะ gate 2 เพื่อจะได้มาถึงแบบWerribee Park Mansion ใช่ไหมที่มันจะแบบมีอะไรข้างในมากมายอย่างเงี้ย ซึ่งจุ๊บจิ๊บก็อุตส่าห์วิ่งไป วิ่งไปอย่างเร็วเลย late ไป4 นาทีเขาก็บอกว่าเออไม่ได้จริงๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยคิดว่า เดี๋ยวเรามารอบหน้าค่ะ นอกจาก Werribee Mansion Park แล้วอะใน Werribee ตรงเนี้ย มันก็จะมีเป็น hotel เนาะ เป็นWerribee Mansion Hotel ซึ่งสวยงามมากเลยค่ะ เราอะได้มีโอกาสเข้าไปนั่ง drink กันนิดนึง เพราะว่าเราก็ขับรถกันมาใช่ไหมเราก็แบบเอ้ยหาน้ำแก้แบบว่าแก้กระหายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งข้างในก็แบบสวยงามมาก แต่จริงๆแล้วอะพอเพื่อนพิมพ์มานะ ก็ reminding ขึ้นมาได้ว่า อ๋อ กูเคยมาแล้ว หมายถึงว่ามางานแต่งงานเพื่อนอะไรเงี้ยก็พอเข้าไปในโรงแรมปุ๊บใช่ไหมคะ ก็จะมีเป็นล็อบบี้เนาะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนแบบเป็น drink เป็นเหมือนบาร์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งวันนั้นนะเราก็ วันนี้เราก็ได้มีโอกาสเข้าไปแล้วก็ไปนั่ง drink แล้วก็คนที่ชื่อคุณวิกเตอร์เนาะ
อืม
ใช่ เป็นเหมือนแบบเป็น host ที่ทำในแบบว่าบาร์เครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย แบบน่ารักมากๆเลย เขาก็ allow ให้เราทั้งสองคนน่ะเข้าไปถ่ายรูปในวิวที่มันสวยงามมากๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบที่พักอะก็คือสวยงามมากเลย ในตัวโรงแรมอะค่ะ ก็จะมีทั้งหมด 3 ชั้น ชั้นแรกเลยก็จะเป็นแบบว่าล็อบบี้เป็นร้านอาหาร เดินลงไปเป็นร้านอาหารแล้วก็จะมีเป็นบาร์เครื่องดื่มก่อนอะไรเงี้ย ส่วนชั้นที่ 2 กับชั้นที่3อะที่เดินขึ้นไปก็จะเป็นห้องพักประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวรอบหน้าค่ะ ถ้าเพื่อนจุ๊บจิ๊บมาเราจะมาพักที่ Werribee Mansion Hotel and Spa กัน วันนี้เป็นไงบ้างคะ เพื่อนๆชอบไหมแบบว่าที่นี่สวยมากไหมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติแบบคิดว่าสวยนะ ก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพิ่มด้วยนะคะ งานเพื่อนพิมพ์ไปก่อนแล้ว คลิปต่อไปก็เจอเพื่อนอ้อมเหมือนเดิมจ้า บ๊ายบาย
สำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนแล้วนะจ๊ะ เจอกันคลิปต่อไปจ้า เพื่อนพิมพ์กับเพื่อนอ้อม ฝากเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะจ๊ะ